เราจะเขียนคิ้วไม่ได้นะฮารุ
อยากเขียนคิดด้วย
นะอ่ะปัดหน่อย
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือไอ้ที่
กลัว กลัว
ไม่ใช่เกลือ
นี่ค่ะมี
มีกลิ่นไหมฮารุลิปมีกลิ่นหอมไหม ฮารุกินเข้าไปเหรอ ปัดแค่แก้มสิ อันนั้นปัดคาง
อุ้ยสวยนะสีนี้สีหนูสี
เหมือนตูดลิงเลย สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะกับผมช่องโอ้
สวัสดีค่ะ
my ก็นะคะ
ก็
วันนี้ค่ะก็จะมารีวิวเครื่องสำอางออร์แกนิกนะคะนี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะนี่
เราก็จะหมุนก่อนนะคะ
แล้วก็จะมีนี่เลยค่ะ
แล้วก็มีเพลงด้วย
แล้วก็
เป็นลายม้า
ค่ะ
จะเปิดกันเลยค่ะใช่
หมุน
นี่
วิ่ง
อ๋
เลย
ลิฟ
เปิดออกมาก็จะมีตัวนี้เลยค่ะ
อ ตุ๊กตา
นี่ค่ะ
เนี่ยค่ะอีกชั้นหนึ่ง
มันจะ
มีสองชั้นเหรอคะ
ใช่เปิดดูสิ
ใช่
ฉันลองเปิดดูนะคะ
นี่ค่ะ
นี่
อันแรกที่แกะออกมาคือ
ลิปสติกค่ะ
ลิปกลอสนะคะ
กอสค่ะ
ต่อไปคือ ฮารุก็ได้อะไรคะ ลิปเหมือนกัน อ๋อน่าจะเป็นคนละสี
ตัวอะไรโอ้ยเก็บไม่ได้
แกะยากมากเลย
เก็บไม่ได้
<laughs> นี่ก็
ที่ทาแป้ง
เป็นอายแชโดว์ค่ะ palette มีสีสีดวงตาแล้วก็สองสีแก้มนี่
อืม
เขาบอกว่าเป็นออร์แกนิก
อ๋อที่ทาตา
100% ใช่แล้วที่ธนาแกะคือ
เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน
เราได้มาทั้งหมดกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 ชิ้นกอสสองสีแป้ง
แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ
หอมไหมดูกลิ่นหน่อย
ไม่มีกลิ่นค่ะ
มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นหอม ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ไม่มีน้ำหอมเนาะ
ไม่มีน้ำหอมผสมค่ะ
เซตแปรงน่ารักมาก มุ้งมิ้ง
อันนี้เป็นแบบลิ้นแบบ
โอ้โห โอ้โห ทาแล้วเหรอ เป็นไง
นี่ค่ะเรามีแฟน
มีกลิ่นไหมฮารุ ลิปมีกลิ่นหอมไหม ฮารุกินเข้าไปเหรอ
แปรงนุ่มมาก
ฮารุทาสีแดงดีกว่า มีกลิ่นไหมมีกลิ่นไหม
ที่กิน
ไม่มีค่ะเพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่ผสมน้ำหอมเลยค่ะเพื่อความปลอดภัย
อืม ปัดแค่แก้มสิอันนั้นปัดคาง เราแกะเครื่องสำอางแล้วอะมาขอคนละหนึ่งลุค จัดการไป
ขอรู้หนูขอลุกแซ่บ
เอออ่ะจัดการ
ว้า หนูขอรูด5 ชิ้น
ไม่ใช่ลุคก็คือแบบว่าแต่งแบบออกแนวลุคหวานลุคแซ่บ
หนูขอให้มันสวยๆ
โอเคอ่ะแต่งเลยเริ่ม อุปกรณ์มีแค่นี้ดูซิว่าใครจะแต่งออกมาเป็นแบบไหนแล้วไป ทาอะไร อ่ะมาเอากระจกมาให้ตรงกลางอ่ะ มาดูคืออะไร
หน่อย
ปัดหน่อย
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือไอ้ที่
กลัว
<laughs> ไม่ใช่เกลือ มันทำความชื้น ชัดอยู่นะชัดไหมโอ
ไอ้คือที่ทาตา
้ ลองดูอ่ะแต่งเลยแต่งเลยแต่งเต็มที่อ่ะ อุ้ย ไหนอ่ะทาโชว์
ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ
อ่ะไหนลองทาอ่ะใช้ได้อยู่นะ
แต่แก้ม อุ้ย มันก็ดีอยู่นะเนี่ย โหแบบเลย
ทำไมมันเหมือนเลือดออกปากข้างเดียว เอออ่ะ
สวยอ่ะ ไหนลองแกะดูสิอ๋อมีกล่องเปล่า
อืมอ่ะ กัน
ก็ขอลงพื้น
แล้วทำไมเราไม่ลองพื้นแป้งก่อนแล้วค่อย ทาลิปอ่ะ <laughs>
ไปโรงเรียนบ้าง
มีแค่นี้เหรอ
เพิ่งเอามาตบมันเนียนแล้วเหรอ นี่ค่ะเซตแปรงมีด้วยกัน5 ชิ้นเหรอ โอ้โห
ถ้าแบบลุกแซ่บๆอะค่ะมันต้องมีสีน้ำตาล
อ่ะ
สีนี้ค่ะสีเข้มๆ
เออ มันต้องมา
อุ้ยสวยนะสีนี้สีหนูสีชมพูอ่ะ
ไหนไหนให้มาซูมหน่อย อ๋อมันมีเหมือน glitter ใช่ไหม วิงวิงป่ะ
ติดลงมาแล้ว
เราแต่เขียนคิ้วไม่ได้นะฮัลโหล
ก็อยากเขียนด้วย
ฮะ ฮะ
ต้องเขียนกับอันนี้
<laughs> ตาทำไมทำตาหลีข้างนึง ไหนหลับตา โอ้มันมีวิงวิง สวยอยู่เอาเข้าตาเหรอ
มาปากกาให้
สี ค่ะ
ไม่ได้
หล่อไหม
โอ้โห มันไม่ใช่สีอ่อนเบาได้เบาเหมือนตูดลิงเลย
อะไรนะ
แม่เหมือนตูดลิงเลย
ตูดดิ้งอะตรงไหนแดง ก็สวย
เอามาไม่เลยอะ
ไหนฮะลูกเป็นหน้าเป็นไงสรุป finish หรือยัง เสร็จหรือยังอุ้ยทำไมที่ปัดแก้มทามันยังค้างเลยอะ
หนูเสร็จแล้วค่ะ
ฮะ
มาเสร็จแล้ว
หนูยังเสร็จค่ะ
เหลืออะไรคะ โอ้โห อุ้ย
ก็ต้นค่ะ ผิดแดงด้วย
ลิป
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
เอ้ยไหนขอซูมหน่อยโอ้โห สวย ไหน อ้าวปลดไป ยาวไปยาวไป อ่ะดู skill การทาปากของพี่ก่อนอุ้ยอ่ะ
เสร็จแล้ว
ดูกระจกก่อน เอาให้รอดลูกรอดยัง ไหนดูสิ อุ้ย
รอเลยค่ะ
ไหนขอดูใกล้ๆโอ้
เก็บของก่อน
finish หรือยัง โอเค
แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เราต้องขอบคุณน้าหงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ส่งที่แต่งหน้ามาให้เรานะคะ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ bye bye เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
Oh my god.